เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย จริงว่าจะไม่ค่อยทำละ แต่จริงๆวันนี้เนี่ย มันมีกิจกรรมใหม่นะครับ คือกิจกรรมเติบโตสำหรับมือใหม่ เนี่ยสำหรับเวลนะ คนที่เล่นเวลเล่นแรกๆ ก็จะมีเนี่ยครับ ได้มา ก็แจกเยอะ แจกเยอะจัดเลย อันนี้ก็ถึงเวล30แล้วก็จะวิวัฒนาการหนึ่งตัวกับ จาก5ดาวไป6ดาว นี่ก็40เวล40ก็ summon ได้หนึ่งตัว ก็แนะนำพลาดินแล้วก็นักรบแพนด้านะครับ อีพีไม่ทำเองได้ทำง่ายด้วย ฟินิกก็ทำง่าย แล้วก็จะมีกิจกรรม booster นะครับ กิจกรรม booster ก็จะมีเนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพในการ drop ของ rune ในแต่ละด่านถือว่าคุ้มนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มียังไม่เล่นเพราะว่าจะดองไว้ครับ กิจกรรมเก่าๆก็ดีนะ จริงแล้วอ่ะกลับจากลา ขออนุญาต ปิดท้ายด้วยการซอมอฮะกระตุกนะ5ดาวไหม เรียบร้อย4ดาว มาอีกหนึ่งไป โอ้โห พูดได้อย่างใจนึกอกกระตุกนะ ตัวนี้ถือว่าตัวที่ดีนะครับ นักรบ ตัวนี้ดีนะ เอาไปลงดันได้ครับ ตัวนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ มาไหม ไม่มาผมต้องทำคลิป20คลิป อันนี้ไม่เกี่ยวครับ มันนี่เกินเลย คือมันไหลเกินอ่ะ ถือว่าคุ้มครับ ได้ตัวเล่นมาหนึ่ง เอาไปเล่นนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดี เป็นตัวที่ดีนะ มีรูนเล่นไหม เอ้ย มีนี่ อันนี้ก็จะเอาไปทำถือว่าเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ได้ตัวดีมาอยู่จริงแล้วอ่ะ เอาละครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอโชคดี ราตรีสวัสดิ์กลับบ้าน68วันสำหรับวันนี้ see you next time สวัสดีครับ